MAKESEND Express สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการจองบริการขนส่ง MAKESEND ขนส่งแบบ Same Day วันเดียวถึงค่ะ หลังจากที่เข้าสู่ระบบแล้ว เราจะมาที่หน้าสร้างรายการขนส่ง ลูกค้าสามารถเลือกสถานที่เข้ารับพัสดุเป็น นัดเข้ารับพัสดุที่บ้านโดยไม่มีขั้นต่ำ หรือลูกค้านำส่งที่สาขา โดยสาขาของเรามีมากมาย ลูกค้าสามารถเลือกสาขาที่ใกล้บ้านได้เลยค่ะ ในส่วนต่อไปจะเป็นข้อมูลของผู้ส่ง ลูกค้าทำการกรอกข้อมูล ชื่อ เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ของผู้ส่ง ในส่วนต่อไปจะเป็นการเลือกประเภทพัสดุ สำหรับประเภทพัสดุค่อนข้างมีหลากหลาย ลูกค้าสามารถเลือกประเภทให้เหมาะสมกับพัสดุได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของผู้รับ มีวิธีเพิ่มข้อมูล สอง วิธีได้แก่ หนึ่ง เพิ่มผู้รับ เหมาะสำหรับพัสดุจำนวนน้อย สอง อัปโหลด เหมาะสำหรับพัสดุจำนวนมาก เมื่อเรากดเพิ่มผู้รับ จะมีป๊อปอัพขึ้นมาให้เรากรอกข้อมูลของผู้รับค่ะ ส่วนนี้เราจะกรอกชื่อ เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ จากนั้นเราจะเลือกขนาดพัสดุ สำหรับขนาดพัสดุจะมีตั้งแต่ซองเอกสาร ไซส์พัสดุตั้งแต่ เอส หกสิบ จนถึง เอส สองร้อย ต่อมาจะเป็นประเภทของพัสดุค่ะ ซึ่งจะตรงกับที่เราเลือกไว้ครั้งแรก หรือสามารถเลือกใหม่ได้อีกครั้ง ต่อไปจะเป็นในส่วนของบริการเสริม บริการเก็บเงินปลายทาง เลือกเป็นจัดส่งปกติ หากลูกค้ามีการเก็บเงินปลายทาง ให้เลือกเป็นเก็บเงินปลายทาง และใส่จำนวนเงิน บริการควบคุมอุณหภูมิ เลือกเป็นจัดส่งปกติ หรือหากพัสดุเป็นประเภทที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิ สามารถเลือกเป็นการขนส่งควบคุมอุณหภูมิได้เลยค่ะ ช่วงเวลานำส่ง เลือกเป็นจัดส่งปกติ หรือหากต้องการส่งด่วน เลือกเป็นส่งด่วนพิเศษ โดยจะมีค่าบริการเพิ่มเติม ห้าสิบ บาทค่ะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลทั้งหมดแล้ว ระบบจะทำการคำนวณค่าบริการขนส่งให้ด้านล่าง หลังจากตรวจสอบแล้วกดเพิ่มผู้รับได้เลยค่ะ วิธีที่สอง อัปโหลด กดอัปโหลด และดาวน์โหลดไฟล์เทมเพลตได้เลยค่ะ หลังจากโหลดไฟล์เทมเพลตแล้วให้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน จากนั้นเลือกไฟล์เทมเพลตที่เตรียมข้อมูลไว้ เท่านี้ระบบก็จะดึงข้อมูลให้เลยค่ะ กรณีที่หลังจากอัปโหลดไฟล์แล้วขึ้นแจ้งเตือนว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง เกิดจากข้อมูลบางส่วนขาดหายหรือไม่ถูกต้อง ให้ทำการตรวจสอบรายการที่มีกรอบสีแดง หรือสถานะขึ้นว่ารอแก้ไข โดยทำการกดแก้ไขทางฝั่งขวาของรายการนั้น จากนั้นทำการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง และทำการแก้ไขให้ถูกต้อง เมื่อแก้ไขให้ถูกต้องแล้วให้กดแก้ไข กรอบสีแดงของรายการนั้นจะหายไป แและสถานะจะเปลี่ยนเป็นรอสร้างค่ะ หลังจากเพิ่มข้อมูลผู้รับเรียบร้อยแล้ว หากต้องการแก้ไขหรือลบข้อมูล สามารถเลือกได้ทางด้านขวาของรายการนั้นๆได้เลยค่ะ หลังจากตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการรวบรวมค่าขนส่งไว้ด้านล่าง จากนั้นกดดำเนินการต่อ ระบบจะให้เราเลือกวันที่ต้องการจัดส่ง และเวลาในการเข้ารับพัสดุหรือนำส่งพัสดุที่สาขา หลังจากที่เรากรอกข้อมูลครบถ้วนทุกส่วนแล้ว ทำการกดชำระเงิน ระบบจะขึ้นหน้าเงื่อนไขการใช้บริการ การคืนเงิน และขอบเขตความรับผิดชอบ หากศึกษารายละเอียดครบถ้วนแล้ว กดยอมรับได้เลยค่ะ หลังจากนั้นระบบจะนำเข้าสู่หน้าการชำระเงิน ในหน้านี้เราจะมีรูปแบบการชำระเงินที่หลากหลายรูปแบบค่ะ วันนี้จะขอแนะนำเป็นการชำระเงินแบบ คิว อาร์ Code เมื่อกดแสดง คิว อาร์ Code แล้ว ระบบจะทำการแสดง คิว อาร์ Code สำหรับการชำระเงินค่ะ เมื่อลูกค้าทำการชำระเงินเสร็จแล้ว ระบบจะนำสู่หน้าชำระเงินสำเร็จค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะกดปุ่มพิมพ์ใบปะหน้า หรือ Print Waybill ระบบจะแสดง Waybill ขึ้นมา โดยมีขนาดให้เราเลือกปริ้นสองขนาดได้แก่ เอ ห้า และ สิบคูณสิบ เซนติเมตร เท่านี้การจองของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ